สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้า Nitta USA ค่ะ วันนี้ป้านิดกำลังเดินทางนะคะ ไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งเขาขับรถตามป้านิดค่ะกำลังจะเดินทางไปบ้านเพื่อนนะคะ ซึ่งบ้านเขาก็ไม่ไกลจากบ้านป้านิดค่ะ อยู่ประมาณ เนี่ยค่ะ ประมาณอีก จะถึงแล้วค่ะอีกประมาณ สองสาม นาทีนะคะ ซึ่งออยู่ในเขตรหัสไปรษณีย์เดียวกันค่ะเพื่อนๆก็โชคดีมากค่ะ ที่มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆกันนะคะ คนไทยนะคะ ก็มีอยู่หลายคนเหมือนกันนะคะ อยู่ละแวกเดียวกันกับป้านิดนะคะ สืบเนื่องมาจากเฮอริเคนกับเพื่อนๆค่ะเฮอริเคนเอียนนะคะ ได้ เฉียดเฉียดออร์แลนโดนะ ก็เลยทำให้ต้นมะละกอที่หลังบ้านน้องเขานะคะ โค่นลงมาเห็นเขา ถ่ายรูปมาส่งมาให้ดูนะคะ ว่ามีมะละกอเยอะมากเลยที่ร่วงลงมาค่ะ ก็เขาไม่รู้จะทำอะไรถ้าเกิดจะทิ้งไปก็เสียดายนะคะ น้องเขาก็เลยส่งข้อความมาเท็กซ์มาหาป้านิดบอกว่ามาเอาไปกินหน่อยป้านิด เอามาเท่าที่เรากินได้นะได้คือเอามาเยอะก็คงไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเราก็ท้องเดียวเนาะเนี่ยใกล้จะถึงแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะเลี้ยวเข้าตรงนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ อ๋อเขาเลี้ยวเราไป เนี่ยค่ะ บ้านหลัง บ้านหลังนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่บ้านหลังที่เห็นต้นมะละกออยู่เนี่ยค่ะ หลังนี้เลยค่ะเพื่อน แต่ว่าเราจะไปเข้า ทางประตูนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ น้องเขาก็ย้ายมาได้ประมาณสัก สามสี่ปีแล้วนะคะ เข้ามาอยู่บริเวณนี้เมื่อก่อนเขาอยู่ทางเซนต์คลาวที่ ใกล้ๆทางนู้นแหละค่ะ ทางที่ปนิดไปเที่ยวฟาร์มงูนะคะ เราก็จะเลี้ยวเข้านี่ค่ะ ทารา โอ๊กส์ โอ้โหค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูผลพลอยบทผลกระทบจากต้นไอ้นั่นนะคะ เออจาก เจ้าเอียนนะคะ เนี่ยในหมู่บ้านสวยงามค่ะเพื่อนๆในหมู่บ้านนี้ หลังใหญ่มากเลยค่ะ แต่ละหลังใหญ่โตมโหฬารค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็เนี่ยค่ะ บ้านเพื่อนเราหลังหลังนี้นะคะ หลังนี้หลังนี้ ใช่ไหม หาหลังนี้ เนี่ยค่ะ หลังบ้านน้องเขา นะคะ เดี๋ยวป้านิดหาที่จอดรถก่อนนะคะ ไปเล่นอยู่ข้างข้างหลังบ้านก็ได้ถ้างั้นน่ะเนาะ
ให้ป้าขี่นี่ได้ไหม
เดี๋ยวรอรอหนูกินข้าวก่อน
เดี๋ยวให้น้องกินข้าวก่อน
อืมให้ลองกิน
พี่ถ่ายพี่ถ่ายวิดีโอได้อยู่ใช่ไหมโอเคจ้ะมาเยี่ยมบ้านน้อง
ได้ได้ค่ะ ไปพี่นิด ยางออกนาหลุดเจ้า
<laughs> โอ้ย
ออกนาว่าปานเจะของเฮือนเจ้า
อุ้ยบ้านน้องหลังใหญ่มาก
ก็มีลูกน้อยกัน
เออบ้านหลังใหญ่
ตอนนี้มีลูกน้อยพี่ก้า
อืม
แม่นหมักหว่าอยู่บ่แม่นต้นหมักหว่าอยู่
เป็นกระเบือ พี่พี่บักหุ่งพี่จอย
ฉันบอกว่านั่งเอาต้นหยังบ่เหือบ่เอาจักอย่างว่าซั่น
อุ้ยยังเขาเจ้ากวางเนาะ
บอกให้เอาสี่ห้าต้นบ่มาเอาจักอันนางว่าอั่นฉันมีหมดแล้วว่าซั่น
อืมปลูกต้นเป็นหัวเลย
โอ้ยแม่เกิด
อืมถ้าอยู่เพิ่นมีพื้นที่ให้ปลูกเนาะ
ปลูกต้น
เนาะเป็นหนูหนุ่ยกุดแป้งผักเนี่ยพี่นิด
อืม
เออแม่นอีหลี
เปิดพูดอยู่บ่
เนาะ โหด
เบิ่งดูล่ะ
นี่เด้แปลงผักนางก็มีอยู่เนี่ย
อืม
อืม
นางเฮ็ดแปลงแบบนี้
เออมีกะเพราอยู่
เรียกเขาเจ้าเลี้ยงหมาบ่นี่
บ่ แต่กี้นางมีอยู่เดะล่ะ
เออ
กระถินนางนี่เนี่ยกำลังขึ้นอยู่เลย
ไสกฐินน่ะ
เอาว่าแม่นต้นอันนี้บ่พี่นิด
ไส
พี่นิดบักหว่านี่นี่พี่นิด
บักหว้าหยังเดี๋ยวนี้
คือจังใบบักหว่านี่
ว่าบักพริกขี้หนูเนาะ
พี่ว่าต้นไทรเดะนี่
บ่
ต้นไทร
พี่จอยพี่นิด
คือต้นบักหว่า
ฮะ
บักพริกขี้หนูด้วยนี่
แม่นบ่
ตาน้อยน้อยๆนี่ไง
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันใหญ่ขึ้นนี่เนาะจัง
เออ นี่กะเพรานี่
นี่ล่ะพอดีล่ะพอดีปลูก
เออ แม่นอยู่บ่
อืม
บ่ทันได้ไปซื้อดิน
บักเขือเดะนั่นแหมบักกะเพราไสนี่
เจ้านั่นไปซื้อดินแล้วบ่
บ่
นี่กะเพรา
ใครบ่เคยใคร
<laughs>
นี่กะเพรา
บ่เคยย่างบ่ใส่เกิบบ่นี่เด้
เฮ้ย
อืม
ไม่ไม่รัก
แมงลักของแท้นี่แหม
อย่าอย่า อายุเกินไปมากแล้ว
ดูดูนางโอ๊ยเด็กอะไรน่ะเด็กที่ไหน
เออ อุ้ยบักเขือ
กล้าไหมเนี่ยเอาเด้อเด้อหนึ่งสอง
เอาโอเคค่ะ โอ้วันนี้เราวันนี้เรามาปล่อยแก่
มันเสียวแฮง
วันนี้เรามาปล่อยแก่ค่ะ
คอยคือ
อุ้ยเบิ่งบักเขือนะพี่
โอ้ยบักฮุงเขาคือ
เบิ่งดู ต้นบักหุ่งนางงาม
คือสมบูรณ์แท้พี่นิดจะไปเบิ่งบักฮุงค่อย
จังว่าเอื้อยบ่มีหม้องปลูก
จะไปเบิ่งบักฮุงค่อยเบิ่ง
เออ
เบิ่งดูนางปลูกอันนี้แหม
ฟ้า พี่จอย
อืม
ขอนางไปใส่หมกอัน
โอ้ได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 ้นั่งให้อยู่ดอก
เออ เดี๋ยวเอื้อยสิเอาต้นหยังว่าเอื้อยสิหักกิ่งไปอั่น
ที่นี่
เอาตามสบายนะคะ
ซำอยู่นี่
ต้นมันมันต้นมันสิเกิดอยู่บ่นี่เอาเม็ดมันนี่พี่นี่
บ้านจอยเองค่ะ
แม่นบ่
แห้งๆนี่
เดี๋ยวพี่นิดไปซื้อดิน
โรยโรด
อืม
มาค่อยซื้อมีกระบะแล้วค่อยซื้อ
โอ้ย ขอไปใส่นี่ก่อน
ป๊าด เอาโลด
ต้นต้นงิ้วต้น
เนี่ยหอมพร้อม
อืม
งิ้วพี่นิดนิดต้นงิ้วน่ะ
โอ๊ยอ่อนซ้อนเด้บัดนี้ล่ะหามาปลูกอยู่นี่ <chuckles>
มันปลูกยากแต่ว่ากะเพราปลูกง่ายแต่ว่า
อืม
แม่น
นางรัก
พี่ซื้อมาเทื่อหนึ่งมันตายบ่
อุ้ยหอมแฮง
อีหยัง
เกิดนี่มาแต่วัด นางบ่เกิดนางตาย
ใครตัวมันนั่นอันเฮอริเคนมันอันนี้เนาะพี่เนาะ
โอ้ย ข่อยแจกเขาไปบักหลายนี่เด้นี่นี่พี่นิดเจ้าก็เอาจังสิไปนี่
อืม นี่ๆๆอุ๊ยเด็ดเอาก่อนเด้
บ่แม่น
อืม
หอมแฮง
นี่ๆๆๆ
เออ
กะเพรา
เอาไปโรยติ
แม่น
เดี๋ยวเอาดอกแห้งๆไปนี่พี่
ไสนางว่าต้นบักหุ่งพี่ก็จำได้พี่เสิร์ชเบิ่งทาง Google Maps บ้านไอ้นางอยู่ใกล้นี่ตั่วนี่ว่ะ
อุ้ยดอกแฮงแบบนี้งามเนาะ
อืม
บ่มีบ่มีแนวใส่
เอาไปหลายๆโลด
เบิ่งแหน่บักหุ่ง
นิ้วโอเคพี่หนุ่มนี่
ก่อนนะ
ตอนนี้เรากำลังสำรวจ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
สวนเพิ่นอยู่ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวลอง
เจ้าของเขาคายากกับลูกกับเต้าอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปปีนต้นงิ้วดูก่อนนะคะ
อุ้ย ดูผักไอ้นี่ก่อน
เออไปแม่ โอ๊ย
เออ
ผักซีฝรั่ง
ป๊า
นี่ไง
ด
ดก
พี่นิดบ้าน
ออนซอน
แฮง
เจ้าน่ะเฮ็ดจังซี่ก็ได้นี่
ฮะ แม่นอยู่ โอ๊ยผัวบ่เป็นใจนำสู
ผัวบ่เป็นใจ
อัญชันก็มี
พี่นิดหนูกำลังเกิดเดี๋ยวที่เจ้าให้คอยไปนะ
ย่านาง เอายานางก็งามแท้ของข่อยเราไปค้า <laughs> ไปอาศัยต้นบักนาวอยู่
อันนั้นบ้านผู้อื่นบ้านผู้อื่นไปจับเบิ่งได้
พี่นิดบ่เฮ็ดข้างมันบ่
เออ
บ่บ้านผู้อื่น
ต้องเฮ็ดข้างมันแล้วมันเป็นเครือ
โอ้ย เขาละเฮ็ดดีมึงดูนั่นน่ะ
เออ
ยานางฉันละไปอาศัยแต่ต้น
มึงต้นบักพริก
ซื้อ
<laughs>
ซื้อกระป๋องหนึ่งก็แพงอยู่เด้อน้ำยานางนี่
เออ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปีนเดี๋ยวสาธิตการปีนต้นงิ้วก่อนนะคะ
มีหอดกิ่งสิเลย มีต้นงิ้วด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะต้นงิ้วหนามใครอยากปีนมาเด้อจ้า
อุ๊ย
มาปีนน้ำกันได้จ้า
<laughs> มาเด้อมาปีนน้ำมันคุณจอยแล้วนี่
เป็นจะยากได้จ้า
อืม
คุณนายจอยนี่ต้นบ้านใครเนี่ย
เออ
นี่
บ้านโน้นนั่นน่ะ
บ้านเขาเจ้า
อืมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ
เนี่ย
มันก็บ่ มันบ่มีหน่วยเนาะ
ขออนุญาตนะ
จับเบิ่งจิล่ะแข็งแข็งไหม
พี่เห็นแต่อยู่แท่นป่า
ทีนี้อย่าอย่าจับมองนี้มันเด้อมันสิบาดมือเจ้าเด้
ใส่
จับมองนี้มัน
มาหนูสิถ่ายให้
เออเอเอนี่อยู่นี่เออเออ
ไปปีนคนละขาเฮา
เอาบรรยาย เอาบรรยาย
เอาบรรยายใส่
เดี๋ยว
เอาบรรอ๋อสิ
เอา
เอามามาสาธิตปีน
มามา สาธิต เออ
อันนี้นะคะ
ปีนได้ไงล่ะ
ลองสาธิตการปีนต้น
อันนี้มันสิบ่ตุ่มออกซะบ่เวลาเฮาเฮาจับ
ใส่
บาด
แห้งๆมันสิหลุดออกอยู่เด้เนาะ
บ่น่าสิหลุดเด้พี่นิดมันคือจัง
อุ้ยต้น
ดู
เขาอัน
งิ้ว
หนามมัน
นี้เลยเนาะ
แต่พี่น้องเอ้ยมันมันงิ้วหนาม
ปาดเบิ่งเนี่ย งามเด้นี่แต่ว่าเป็นตาย้านเนาะอันนี้คือเขาแห่งนี่เห็นบ่
อืม อืม
อืม
เนี่ยตัวนี้
ก็จังว่าผู้ใดล้มทับนี่โอ้หน้าปูดกระ
บักงิ้วหนาม
เอ้ย
ตูดเป็นตา
เนาะ
พี่นิดเจ้าระวังเด้อ
เป็นหยังเขาเจ้าคือปลูกล่ะฮึ
<laughs>
หรือเขาเจ้ามัก
อืมพระเจ้าอาจจะมาก็ได้
เออ
อันนั้นต้นงิ้วนะนั่นเป็นของบ้านหนูเด้อค่ะ
เออเห็นอยู่
งามเนาะ
ไปไปลูกไปค้ำแล้ว
ว่าสิลองว่าสิลองปีนเบิ่งว่ามัน
เอาไปเพื่อนบ้านเขาปลูกไว้ซ่อมปี
ปีนได้บ่บุนี่
อ่า
แม่นหนู อันนี้มันตะกี้หนูปลูกมะเขือ
โอ้ย
ไปย่านาง
เตรียมถุงมาดิบดีพี่น้องเอ้ยก็มียานางพ่อใหญ่ตีบตัดทิ่มเพิ่นว่าอันมัน
อ๋อปลูกมะเขือปลูก อันนี้ใช่
มันเกะกะพะนะ
อันนี้ใช่พริกอันนั้นไหม
ไม่มีหักหมดขี้หนูสวน
โอ้ยทำไมพี่ปลูกไม่เป็นเลยอ่ะ
พี่จะเอาไหมเพราะหนูจะตัดต้นมันทิ้ง
เอา เอา
เว้ยไปตัด
อุ๊ย
เอาอะไร
ไง
ลกทิม
เอาเม็ดมันเหรอ
รกถิ้มเฮ็ดหยัง
ไม่ถ้าเม็ดมันเนี่ยพี่ต้องมาเอาอะไร
โอ้
บักเขือจ้ะ
ปลูกแจกค่ะหนูรวย
ว่า
เออแมนอยู่
ไม่รู้รู้เปล่าไปเสือละหนูรวย
สาธุรวยรวยรวย
นี่มะเขือเปราะพี่จะพี่เตยจะเอาปะเอาเม็ดมัน
มะเขือ
เอาเอาเอา
เอาปะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเบิดติว่าแต่ให้
อันนี้คือต้นขี้หนูเลยเนี่ย
แม่นค่ะคือหนูสวน
เอาเบิดว่าแต่ให้
บ่แม่นเอื้อ
เจ้า
แบ่งกัน
อ่ะเดี๋ยวหนูจะไปเอาถุงมาให้เดี๋ยวหนูไปเอา
เอาถุงมาเออ
เอาเอื้อยมีถุง ถุงขยะก็ได้
เออ แบ่งพูด แบ่งพูดกันแล้วครับ
เขาพูดกันเนาะ
ถุงขยะมันยังใหญ่
<laughs> อย่าเอาถุงน้อยมาให้เด้อติ
ค่อยยี้ค่อยยี้ขาเลย
อย่าเอาถุงน้อยมาให้พี่เด้อติ
ค่อยยี้ขาครับ
อืม อย่าไปหยี